เอาเลยว่า
เรียบร้อยแล้ว เรากด5,000ครับเราว่าเรากด5,000เราบ่เบิดนะครับเราว่า เออ
ไม่ก็เข้าใจนึกว่ามันเข้า5,000
ดีใจป่ะครับดีใจป่ะ
ดีใจจ้า
โอ้ดีใจแล้วครับ
น้ำ
อะไรนะ
เยินของที
ATM เดี๋ยวลูกค้ายื่นเงิน
ครับครับ
ใช่สกุลไหมคะ
บัตรประชาชนอย่าลืมเอานะ
ค่ะ คุณหนูรักแข็งแรงค่ะ คุณหนูรักแข็งแรงค่ะ รับเงินนะคะ ด้านนี้นะคะ
ประชาชนขอเยอะ
เก็บไว้เลย
ลูกค้าชื่ออะไรคะ คุณวนิดา คุณวนิดาอินทิรัตน์ค่ะ คุณหนูรักแข็งแรงค่ะ
บ่หาเงินบ่ได้
เอาเงินตัวนี้ไปใส่
ไปซื้อเขาซื้อหยังอะไรกินเขาบ่มีผัวกับพิการไปกันมาล่ม
อ๋อ
ข่อย